สวัสดีค่ะ มาพบกับกระซิบบอกเล่านะคะ แอดมินนำเสนอให้ชมกับรถกระบะหล่อๆอีกแล้วค่ะทุกท่าน หล่อดูดีแบบนี้นะคะ มาแบบราคาตัดเงินสดด้วยนะคะ รถกระบะ Ford Ranger ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ ราคา หนึ่งแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถเกียร์ธรรมดา เครื่องยนต์เบนซินโรงงานค่ะ สองพันสองร้อย ซีซี นะคะ แอร์เย็นค่ะ แอร์หน้า แอร์หลังเย็นปกติเลยนะคะ สามารถขับขี่กันได้สบายใช้งานได้แบบสมบูรณ์ตลอดทั้งคันค่ะ ภายนอกก็สวยภายในก็สะอาดค่ะทุกท่าน ทรงดีด้วยนะคะ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทตามสภาพนี้เลยค่ะ รถมีตำหนิบ้างนะคะ เล็กน้อยค่ะ เพียงตามอายุของการใช้งานนะคะทุกท่าน ภาษีปี หกหก เล่มเอกสารชุดโอนมีครบค่ะ รถอยู่แถวเขตหนองจอก กรุงเทพมหานครค่ะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ เครื่องยนต์เบนซินค่ะทุกท่าน หนึ่งแสนสามหมื่น บาท ราคานี้ปรับลดพิเศษมาแล้วนะคะ หากท่านใดสนใจหรือว่าถูกใจ ท่านติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ นัดวันเวลาไปดูไปทดลองขับ ไปตรวจสอบเอกสารด้วยตนเองก่อนนะคะ ก่อนตัดสินใจค่ะ แอดมินเพียงนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นให้รับชมนะคะ สำหรับในวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ